ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ชาว AquaBbiew ทุกคนบีบิวไปดูมาแล้วกับ One Battle After Another หนึ่งศึกครั้งแล้วครั้งเล่านั่นเองค่ะ นี่เป็นภาพยนตร์ลำดับที่ สิบ ของ Paul Thomas Anderson ที่เขาใช้เวลากว่า ยี่สิบ ปี กว่าที่จะคลอดภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ค่ะ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากนิยายที่มีชื่อว่า Wildland นั่นเองนะคะ เขาใช้เวลาแบบเติมนู่นนิดเติมนี่หน่อยโดยในหัวของเขาอะหลักๆเลยคือ ภาพยนตร์ที่เป็นหนังแอคชั่นไล่ล่ากันผ่านการขับรถ แล้วมีนักปฏิวัติหญิงเนี่ยเป็นตัวละครหลักแค่นี้เลย และเป็นภาพยนตร์ที่ใครหลาย ๆ คนนะคะ ต่างขนานนามว่านี่คือภาพยนตร์ที่จะทำให้พอลโทมัสแอนเดอร์สันได้รางวัลออสการ์อีกครั้งกับผู้กำกับยอดเยี่ยม งานภาพยอดเยี่ยม แล้วก็อีกหนึ่งรางวัลอาจจะเป็นให้กับนักแสดงหลักหรือไม่ก็สมทบไปเลยก็เป็นได้ค่ะ มันเป็นเรื่องราวของครอบครัวหนึ่งนะคะบ๊อบเฟอร์กูสันเนี่ยในสมัยก่อนเลยเขาเคยอยู่ในกลุ่ม French เจ็ดสิบห้า ค่ะ เป็นกลุ่มที่แบบว่าเรียกร้องสิทธิมนุษยชนเอ่ยได้อย่างนั้นเลย และเขาได้ตกหลุมรักกับเพอร์ฟิเดียค่ะ เรียกว่าผู้หญิงคนนี้มีเลือดของกบฏมีเลือดของแบบนักปฏิวัติเข้มข้นเลย แล้วเขาก็ได้ก่อวีรกรรมกันมากมายค่ะ จนทำให้เขาถูกตามล่าโดยสตีเวนล็อกจอในยุคยุคนั้นใน สิบหก ปีที่แล้วนะคะทำให้พวกเขาเนี่ยต้องแยกจากกัน ซึ่งการแยกจากกันเนี่ยบ๊อบเฟอร์กูสันต้องหอบลูกที่ชื่อวิลล่าเนี่ยหนีไปด้วย เรียกว่าสุดล่าฟ้าเขียวไปอีกฟากหนึ่งไปเลยใช้ชีวิตแบบท่ามกลางป่าตัดขาดจากทุกอย่าง แม้แต่โทรศัพท์ยังไม่ได้ใช้อ่ะทุกคนนึกออกปะแต่ สิบหก ปีให้หลังไอ้สตีเวนล็อกจอเนี่ยมันกลับมาตามล่าพวกเขาอีกครั้งค่ะ ด้วยเงื่อนไขที่ว่าการตามล่าในครั้งนี้เขาจะได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้นไปอีก เรียกว่าคนเหนือคนอะไรอย่างนั้น เลยทำให้บ๊อบเฟอร์กูสันที่วันๆเอาแต่เมาการต้องออกตามหาลูกเพื่อช่วยให้ลูกของเขาปลอดภัยจากการคุกคาม จากการตามล่าของสตีเวนล็อกจอนั่นเอง เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง ทุกคนไปติดตามมาได้ใน One Battle After Another หนึ่งศึกครั้งแล้วครั้งเล่า ซึ่งพี่บีบอกเลยว่ามันสนุกมากตลอด สองชั่วโมงสี่สิบนาทีมันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย นี่คือหนังที่แบบว่าพูดถึงการเมืองมันเข้มข้นขนาดนี้แต่เราดูรู้สึกว่าไม่ได้แบบว่าการเมืองมันจ๋าขนาดนั้นอ่ะ มันเต็มไปด้วยความเป็นห่วงของคนเป็นพ่อที่อยากจะช่วยลูกแบบเต็มประดา แต่ว่าในระยะทางอ่ะไอตัวบ๊อบเฟอร์กูสันแม่งพาเราไปประจนภัยเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการดูแลลูก การที่เล่าถึงย้อนอดีตไปนั่นนี่นู่นเราเคยทำอะไรมา แล้วลูกเองก็ต้องไปประสบพบเจอกับโอ้โหอะไรก็ไม่รู้ที่เรียกว่าแบบในหนึ่งวันน่ะ คนเรามันจะเจออะไรกันได้ขนาดนี้เลยเหรอ ชีวิตมันจะถูกตามล่า จะเจอคนที่แบบโอ้โหหันอาวุธเข้าใส่กัน ขับรถเพื่อตามล่ากันเป็นไม้ๆแบบ โอ้ my god นี่คือผลลัพธ์ของการที่นั่งเทียน ยี่สิบ ปีในการเขียนมันกลมกล่อมสุดๆทุกคน มันเป็นหนังแอคชั่นดราม่าที่โคตรจะตลกร้าย พูดถึงสิทธิทางการเมืองพูดถึง